สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการกว่าจะมาเป็นไทยมีวัตถุประสงค์ที่จะให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยของเราเนี่ยมากให้มากกว่า ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะนับตั้งแต่ ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาเลยนะครับการรวมกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในแหลมอินโดจีนไปจนกระทั่งการนำไปสู่ การสร้างอาณาจักรสุโขทัยก็ดีอยุธยาก็ดีแล้วก็มาถึงรัตนโกสินทร์นี่นะครับ ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยของเราเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่เป็นอุปสรรค ต่อการสร้างชาติของเราเนี่ย อนาคตต่อไปเราก็จะได้รู้ครับว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคเนี่ย ที่เราจะสามารถหลีกเลี่ยงได้นี่นะครับ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเสีย อะไรที่เป็นปัจจัยในด้านบวกนะครับที่ทำให้ชนชาติไทยของเรานั้นยิ่งใหญ่ หรือว่าอยู่มาได้จนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็จะได้สร้างความเข้มแข็ง สร้างความมั่นคง ให้เกิดขึ้นกับราชอาณาจักรไทยของเรานี่นะครับ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์นี่มันให้บทเรียน ให้ประสบการณ์ ให้สิ่งที่เป็นทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบ ที่จะทำให้เรานี่นะครับสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยได้อย่างมั่นคงก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงคิดว่ารายการกว่าจะมาเป็นไทยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนโดยทั่วไป ถ้าหากว่าสถาบันการศึกษาใดต้องการที่จะได้เทปเสียงหรือว่าซีดีนะครับผมก็จะอัดแล้วก็ส่งไปให้ได้นะครับก็ขอให้ติดต่อมาได้ครับที่ชื่อผมโดยตรงธีรพัฒน์ tserirangsan สาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชถนนแจ้งวัฒนะ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับรหัสไปรษณีย์ก็11120นะครับ ก็ทำเป็นหนังสือมาถึงผมได้โดยตรงนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรทวารวดีต่อจากเมื่อวานนี้ ก็เล่ามาถึงสมัยที่เขมรมีกษัตริย์ปกครองชื่อว่าพระเจ้าชัยวรมันที่8ก็อยู่ในราวๆพุทธศักราช 1786 ถึง 1838 ก็จะตรงกับสมัยที่พ่อขุนศรีอินทราทิตกษัตริย์ไทยเราเนี่ยนะครับประกาศอิสรภาพที่กรุงสุโขทัย ส่วนประเทศพม่านั้นเนี่ยนะครับก็ทำศึกกับพระเจ้ากรุไบขาน ก็พ่ายแพ้ศึกสิ้นกษัตริย์ผู้กามไป จากสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ก็มาเป็นพระเจ้าจรินทรชัยวรมันที่ 2 ขึ้นครองราชย์เมื่อปี 1838 ถึง 1850 พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายในนครธมครับ แต่ก็อาจจะมีกษัตริย์สืบต่ออีกองค์หนึ่งเพราะว่าข้อความในศิลาจารึกเนี่ยมันไม่ชัดเจน ทราบแต่ว่าพระเจ้าจรินทรชัยวรมันนั้นเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ที่มาได้ราชสมบัติก็คงจะมีเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในราชวงศ์เขมรเนี่ยจึงทำให้ราชสมบัติไม่ตกแก่พระราชโอรสของพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 นะครับแต่กลายมาตกอยู่กับราชบุตรเขย ก็ด้วยเหตุนี้กระมังนะครับที่เขาบอกว่ามีข้อสันนิษฐานขึ้นว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเชื้อสายของเจ้านายเขมรเมื่อครั้งกันนั้นก็ได้ เพราะถ้าฟังดูแล้วนี่นะครับพระบิดาของพระเจ้าอู่ทองจะเป็นใคร เรื่องที่อยู่ในพงศาวดารเหนือก็ไม่ปรากฏชัดบอกแต่ว่าเป็นโอรสของตาแสนปมเท่านั้น ถัดจากนี้ไปกษัตริย์เขมรนี่นะครับย้ายราชธานีจากนครธมเนี่ยไปตั้งที่เมืองละแวก สาเหตุที่ต้องย้ายไปก็เพราะว่าถูกไทยและก็ยวนนี่นะครับรบกวนรุกราน ซึ่งต่อมาก็จะได้เห็นได้ว่า รัฐไทยและก็รัฐยวนนี่มีความเข้มแข็งมากขึ้น นะครับ รัฐเขมรเนี่ยเล็กลงแล้วก็อ่อนกำลังลงไป กลายเป็นประเทศราชคือไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของไทยนะครับก็ตกเป็นเมืองขึ้นของยวน และในที่สุดก็ไปเป็นประเทศราชของฝรั่งเศสนะครับ อย่างที่เราทราบกันโดยทั่วไปแล้วนี่นะครับ ตอนที่เขมรเรืองอำนาจนั้นก็มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวครับกินเข้ามาถึงดินแดนในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก็ปรากฏว่าหัวเมืองแถบนี้ซึ่งเดิมก็เป็นที่อยู่ของชนชาติไทยนี่นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยยังหย่อนอารยธรรมกว่าเขมร จึงต้องตกไปเป็นเมืองประเทศราช แล้วก็ถูกเขมรนั้นเกณฑ์เอาคนไทยนี้ไปเป็นทหาร จะเห็นได้ว่าเมื่อเขมรไปรบกับพวกจามนะครับมีทหารไทยเนี่ยไปอยู่ในกองทัพเขมรด้วย เมื่อราวปีพุทธศักราช 1800 กรุงสุโขทัยนั้นนะครับเป็นประเทศราชของเขมร แล้วก็สามารถประกาศตัวเป็นอิสระขึ้นมาได้โดยพ่อขุนศรีอินทราทิตนี่นะครับแล้วต่อมา พ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็ทรงกอบกู้ดินแดนที่เป็นของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้นะครับให้พ้นจากอำนาจการครอบงำของเขมรได้เกิดเป็นอาณาจักรไทยขึ้นมาเนี่ย บรรดาเมืองออกหรือว่าเมืองขึ้นของกรุงสุโขทัยสมัยนั้นก็มีอยู่เมืองหนึ่งก็คืออู่ทองเนี่ยนะครับ อยู่แถวๆในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อสิ้นรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงแล้วนี่นะครับผู้ที่เป็นกษัตริย์ใน ราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยไม่สามารถจะดำรงราชอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลในสมัยพ่อขุนรามคำแหงไว้ได้ เมืองอู่ทองนี่เองครับก็ประกาศตนเป็นอิสระขึ้นมาแล้วก็ภายหลัง พระเจ้าอู่ทองก็มาสร้างกรุงใหม่ ก็คือกรุงศรีอยุธยานี่เอง ซึ่งตอนนั้นนี่เขาเรียกกันว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ก็เหตุที่ทรงย้ายมาตั้งเมืองหลวงใหม่เนี่ย ตามตำนานก็บอกว่าเมืองอู่ทองเนี่ยนะครับเกิดโรคห่าในอดีตเนี่ยนะครับก็คืออหิวาตกโรคเนี่ยนะครับท้องร่วงเนี่ยนะครับซึ่งโรคห่านี่ก็ไปปรากฏอยู่ในยุโรปนี่ทำให้คนตายเป็นล้านๆคนหลายล้านคนทีเดียวครับสมัยนั้นก็ไม่รู้ว่าจะใช้ ตำรับตำรายาอะไรรักษาจนกระทั่งในที่สุดนี่ก็มีผู้มาค้นพบว่าเอาน้ำนี่นะครับต้องต้มซะก่อนก่อนที่จะรับประทาน ก็ทำให้โรคห่านี่นะครับค่อยๆสูญพันธุ์ไป เมืองอู่ทองนี้ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอาณาจักรทวารวดีมาแต่เดิมครับ เพราะว่าโดยข้อสันนิษฐานเมืองอู่ทองนั้นเนี่ยมีซากเมืองที่ซ้อนทับกันอยู่หลายเมืองเพราะว่าดูซากของสถูปที่เหลืออยู่นี่นะครับเป็นซากสถูปรุ่นใหม่กว่าของทวารวดี จึงน่าจะคิดเห็นได้ว่าเมืองอู่ทองเนี่ยนะครับเมื่อตอนสมัยสร้างกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คงจะยังเป็นเมืองอยู่ต่อไป ภายหลังนี่นะครับก็กลายมาเป็นเมืองร้าง ดร.เวลส์ก็ตั้งข้อคิดไว้ว่าเมืองอู่ทองนี้กระมังครับที่จะเป็นเมืองสุดท้ายของอาณาจักรทวารวดีและเหตุที่ชาวทวารวดีหนีออกจากเมืองอู่ทองนี่นะครับก็อาจจะมีหลายสาเหตุโดยเฉพาะนอกจากโรคห่าแล้วนี่นะครับ ก็เขมรนี่นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มาตีนครปฐมนะครับซึ่งก็เป็นราชธานีอันหนึ่งของอาณาจักรทวารวดี คือสุดปลายเขตแดนของเขมรนะครับ ดร.เวลก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้เช่นนี้ก็เพราะว่าในหนังสือจามเทวีวงศ์เล่าว่าพระนางจามเทวีธิดาของเจ้าเมืองขอม เมืองละโวนี่เสด็จขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยเนี่ย เมืองหริภุญชัยก็คือเมืองลำพูนนี่นะครับ จังหวัดลำพูนเนี่ย ตามหลักเกณฑ์หรือหลักฐานที่นักปราชญ์โบราณคดีบางท่านลงความเห็นไว้บอกว่าพระนางจามเทวีที่ไปครองเมืองหริภุญชัยเนี่ยนะครับเป็นพวกมอญไม่ใช่เขมร คือพระนางจามเทวีนี่เป็นมอญ แล้วก็เป็นมอญของอาณาจักรทวารวดีที่ยกขึ้นไปทางเหนือไปตั้งบ้านเมืองอยู่แถวแถวลำพูนนี่นะครับ ก็เพราะว่าอาจจะต้านทานเขมรไว้ไม่ได้เพราะว่าเขมรนั้นรุกขึ้นมานี่ก็เลยต้องอพยพขึ้นไปทางเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าอาณาจักรทวารวดีก็เสียให้แก่ชนชาติเขมรไปเมื่อราวๆพุทธศักราช 1500 เนี่ย ก็อาจจะดำรงเป็นความเป็นรัฐเนี่ยนะครับต่อมาได้อีกประมาณสัก200 ปี แล้วต่อมาก็ตกเป็นประเทศราชของเขมร เรื่องของพระนางจามเทวีนี้นะครับ ซึ่งในข้อสันนิษฐานว่าเป็นมอญเนี่ย แต่ชื่อเนี่ยนะครับชื่อคล้ายๆกับเป็นพระธิดาของรัฐจาม ในหนังสือชินการมารินีก็บอกว่าพระนางจามเทวีเป็นอัครมเหสีของประเทศราชเมืองรามันนคร ก็คือพวกมอญ เลยราเมื่อเชิญไปครองเมืองหริภุญชัยทรงมีครรภ์ได้3 เดือน เหตุใดจึงส่งผู้หญิงไปครองเมืองทางเหนือก็ไม่ทราบ มีแต่ข้อสันนิษฐาน ความจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะครับนักปราชญ์โบราณคดีก็บอกว่า คล้ายๆกับตอนนั้นนี่นะครับก็อาจจะมีสาเหตุที่ทำให้พระนางจามเทวีเนี่ยต้องขึ้นไปทางเหนือเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขมรเนี่ยเข้ามารุกรานมากนี่นะครับ ก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่าพระเจ้าอู่ทองที่ว่านี่นะครับจะเป็นไทยเป็นมอญหรือเป็นเขมรหรือเปล่านะครับ พวกทวารวดีที่มีข้อสันนิษฐานว่าเป็นมอญเนี่ยและเหตุไฉนพระเจ้าอู่ทองทรงทิ้งเมืองอู่ทองมาตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นเพราะเหตุใด เพราะว่าเมืองอู่ทองนั้นก็เป็นเมืองสุดท้ายของอาณาจักรทวารวดีเนี่ยดร.เวลก็ให้ความเห็นไว้ว่าอาณาจักรทวารวดีเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ปกครองจะเป็นมอญแต่พลเมืองส่วนมากนี่เป็นไทย เมื่อมอญมีจำนวนน้อยกว่านานเข้าเนี่ยนะครับ มอญเหล่านี้ก็จะถูกผสมกลมกลืนกลายเป็นไทยไป เข้าทำนองเดียวกับพวกประยูที่ถูกพม่ากลมกลืนไปเป็นพม่านี่นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่แค่มอญทวารวดีเท่านั้นนะครับที่ถูกกลมกลืนไปเป็นไทย เขมรซึ่งมาครอบครองอาณาบริเวณเหล่านี้ด้วยนะครับก็เป็นไทยไปด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่ดู ภาษานะครับภาษาไทยกับภาษาเขมรนี่เขาบอกว่าก็พ้องคำพูดกัน บางทีก็ยากที่จะวินิจฉัยว่าคำไหนเป็นภาษาไทยคำไหนเป็นภาษาเขมรมาก่อน เรื่องของพระเจ้าอู่ทองนี่นะครับดร.เวลก็เห็นว่าน่าจะเป็นไทยผสมมอญครับ นะครับไทยผสมมอญ อีกท่านหนึ่งก็บอกไม่ใช่ไทยผสมมอญบอกพระเจ้าอู่ทองนี่เป็นไทยผสมเขมรก็มี ก็อ้างเหตุว่าพระเจ้าอู่ทองเสด็จหนีภัยมาจากเขมร เพราะว่าประเทศเขมรตอนนั้นกำลังปั่นป่วนเกิดจลาจลวุ่นวาย ผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน พระเจ้าอู่ทองก็มาได้ธิดาเจ้าเมืองอู่ทองซึ่งเป็นไทยเชื้อวงศรีวิชัยเชียงแสนนี่นะครับ ก็บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นราชวงศ์เชียงแสน ก็ถ้าจะเกี่ยวดองก็คงจะเป็นราชบุตรเขยเท่านั้น ในตำนานก็บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นโอรสของตาแสนปมนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของตา แตงหวานในพงศาวดารเขมรจำได้ไหมครับท่านผู้ฟังครับที่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนๆที่เล่ากันว่าพระเจ้าแผ่นดินเขมรเนี่ยนะครับองค์หนึ่งเนี่ยเรียกว่าตาแตงกวาตาแตงกวานนี่นะครับก็คือมีพระเจ้าแผ่นดินเขมร มาเก็บพืชผลไม้ตาเจ้าของไร่ไม่รู้ครับก็ไปสังหารเสียพระเจ้าแผ่นดินเขมร ต่อมาก็มีพวกข้าราชบริพารทั้งหลายก็เลยยกตาเจ้าของไร่นี่ให้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทน นะครับก็ มีข้อสันนิษฐานต่างๆนานากันไป นะครับถึงขนาดที่บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเองเนี่ยนะครับเป็นโอรสของตาแสนปมคือตาแตงหวานนี่ครับสืบเชื้อสายกันมาจากพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นก็ได้ ก็ตกลงแล้วพระเจ้าอู่ทองนี่นะครับก็เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับว่าอาจจะเป็นไทยก็ได้ เป็นไทยผสมมอญก็ได้หรือเป็นไทยผสมเขมรก็ได้ อย่างไรก็ตามพวกทวารวดีก็อาจจะเป็นอาณาจักรที่มีผู้คนประชาชนนี่นะครับปะปนกันไปทั้งไทยทั้งมอญทั้งเขมรจนกระทั่งเสมือนว่าเป็นชนชาติเดียวกัน เมื่อรวมกันทั้งหมดก็ต้องไม่พูดถึงเรื่องเชื้อชาติเผ่าพันธุ์นะครับก็คือเป็นไทยนั่นเอง ก็เป็นการคาดคะเนก็ต้องหาหลักฐานกันต่อไปนะครับ ว่าหลักฐานที่จะค้นพบขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยจะสามารถขุดค้นเมืองอู่ทองตามหลักวิชาโบราณคดีได้หรือไม่ นะครับ ก็อันนี้ก็โดยสรุปความก็คือว่า พระเจ้าอู่ทองเสด็จหนีจากเมืองอู่ทองไปสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะโรคห่านี่นะครับ สร้างเมืองอู่ทองนี่เขาสันนิษฐานนะครับ คือที่ปรากฏรูปประพันธ์สันฐานเนี่ย คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีคูแล้วก็เทินกำแพงล้อมรอบ วัดจากเหนือไปใต้ก็ยาวประมาณ40เส้นจากตะวันตกไปตะวันออกก็ราวๆ20เส้น ในตัวเมืองนอกจากจะมีซากฐานพระสถูปอยู่ตรงกลางแล้วนะครับก็ยังมีองค์พระเจดีย์ ซึ่งยังคงรูปอยู่นอกเทินกำแพงไปทางทิศเหนือ แต่หลังจากนั้นแล้วก็ไม่มีโบราณสถานอื่นอีก สิ่งปลูกสร้างที่เป็นไม้ตามธรรมดาก็สูญหายไปหมดไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ ดร.เวลก็ได้พบแผ่นอิฐแล้วก็รูปปูนปั้น เป็นชนิดเดียวกันกับที่พบทางนครปฐมแล้วก็ที่พงตึกนะครับ เมื่อได้ขุดลงไปลึกก็พบเศษชิ้นเครื่องถ้วยปั้นของเมืองเฉลียงซึ่งก็เข้าใจกันว่าเครื่องถ้วยปั้นเหล่านี้ทำในประเทศไทยเมื่อราวศตวรรษที่ 6 แห่งคริสตศักราช จากหลักฐานที่ขุดได้นี้ดร.เวลก็เห็นว่าเมืองอู่ทองเป็นเมืองโบราณนะครับโบราณโบราณทีเดียว ย้อนขึ้นไปถึงสมัยตอนต้นของทวารวดีก่อนที่เมืองนี้จะร้างไป และเมืองอู่ทองนี้ก็เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในช่วงสมัยนั้นนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวเรามาเล่าถึงเรื่องเมืองอู่ทองกันต่อไปนะครับช่วงนี้ คงต้องไปพักฟังเพลงสบายๆกันอีกสักหนึ่งเพลงนะครับ